สวัสดีค่ะ
ใครปรบมือขอให้รวย
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่บอยศิริชัยและน้องแอนอรดี
สวัสดีค่ะ
อ้าว
หลุดโฟกัสเลย
หลุดโฟกัสเลย
<laughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Apple หนองคา
บิ๊กแอปเปิล น้องเค
ย
พี่ครับ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมความบันเทิงที่ดีที่สุดของหนองคายนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
และวันนี้กับคอนเสิร์ต เอ บี แอนอรดีแล้วบอยสิริชัยรวมตัวตึงหนองคายแล้วก็ฝั่งซ้ายด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ เออ
โอ้พี่น้องฟังซ้าย
แม่แล้วแม่แล้ว
เดินทางมาจากเวียงจันทน์เมื่อคืนนี้จ้า
ว้าว
เมื่อคืนอยู่ที่เฟลลี่
ใช่ครับผม
เฟลลี่
เวียงจันทร์นะครับ
เป็นเวียงจันทร์ครับสปป.ลาว
เออมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลยไปเวียงจันทน์คืนเดียว
ค่อยเกือบเป็นขามมาบ่ได้
เซอร์ไพรส์มากๆแต่ละอย่าง
ล่มทับรถตู้คอยพร้อมประเด็นน่ะ
อย่าลืมนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะฮะ
อ่า
เฮ้ย
เตรียมโตเลย
รถนี่มันต้องลดลงนะ
ลดลงมันปะ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดมันต้องลดลง
อ่า
มันออก
ทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
เออ
ซื้อเลยหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสอง
โอ้ยก็ไปประสือแต่ศูนย์ศูนย์มาซะสั่น
เออกันไล่ไปเบิร์ดเลยไปยังสนะ
เออ
ก่อนหน้านี้แอนอดีขับไปเฉียวมาด้วยนะ
อ่า
ครับ
หนูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเลย
เฉียวไม่พอแล้วมาต่อด้วยเลย
เอาจริงๆ หมายถึงว่าหนูว่าเพิ่นนาสิไฮโซเข้านะก็หมาย
เพิ่นน่าสีไฮโซให้เฮาสอมพร้อม
จ้า
ต้องมีจักยางละเอา
อ่า ครับผม
ไม่ยังเนาะ
ปาด คุณแม่แล้วมาตาใสนี่ขอบคุณค่
อ๋อคุณแม่
อ๋อ
เพิ่นเอาพวงมาไล่มาให้
ะ
เอ บี จากอุดรธานีนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
แม่
ขอบคุณคุณแม่ครับ
แม่มากับไผ ฮะมากับลูกสาว
ว่าว่าแต่มากับผัวป่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับทางด้านผู้บริหารร้าน Big Apple ขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยในค่ำคืนนี้แล้วก็ที่สำคัญขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นเนี่ยฮะ
แอนมา Big Apple เนี่ยปกติจะมาคนเดียว
อ่
ครับ
ปกติจะมาคนเดียวแล้วก็มาหลายรอบแล้ว
า ใช่ครับ
ครับผม
นะคะแต่ว่าคนมาหลายสามมาสองคน
จ้า
เออ
เมียนครับ
เออ
ตัวเองจะบอกแบบนี้ก็ได้นะ
มือนี้หลายแห้ง
บอกว่า
แต่ก่อนมาคนเดียวแต่รอบนี้มากับสามีประมาณนี้
ถ้าอ่า ชัดเจนชัดเจน
จริงๆผมมีวงเป็นของตัวเองนะครับ
เออ
ครับผม
วงหมอลำใจเกินร้อยเป็นหัวหน้าเลย
แมน
แต่ว่าช่วงนี้ปิดวงใหญ่ก็มาเป็นลูก
มามา
อย่า
น้อง
ไม่ยัง
มุเจ้าจะคิดว่านี่สามีข่อยเด้บ่แมนเด้นี่
เด
คนละคนคนละคนนี่นี่นี่สามีข่อย
แล้วแล้วอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เขาทักว่าบอยสิริชัยเหรอ
โอ้ย
ข่อยบ่รู้ละคนตอนนี้ข่อยงามที่สุดแล้วเพราะว่าข่อย
เออ
เออ
ยืนอยู่ผู้เดียว
อ่อยต่อยเลย
เออ
เริ่มหลงผัวแล้วบ้านนี้
อ่า
วันนี้มาพร้อมกับพี่บอยสิริชัยแล้วก็เช่นเดียวกันกับทีมงานอรดีแบนด์ด้านหลังเรานะคะ
ครับสาวตีนมหล่อเนี่ย
ด้านซ้ายมือ ผ่านไปก่อนมาด้านขวามือก่อนแล้วกัน
ข้ามไปเลยเหรอ
เริ่ม
ขวามือนี่คุณครูก๊อฟค่ะ
เริ่มพ่อ สวัสดีครับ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 
อรดีแบนด์ แล้วเป็นคู่บุญได้นี่
เป็นคู่เลยเนาะ
คุณครูคุณครู
แมนแมน
หน้าตาอาจสิคือพันโล่งแต่ว่าเราเป็น
อ๋อ
เป็นคู่ครับผมแมน
ผู้ผู้เดียว
โอ้ย
คอยสิบอก
เพราะเพราะว่าผมเห็นสองตำแหน่ง
ควบเลยบอก
คู่พร้อมพระลงพร้อม
โอ้
เล่าบอ่านไล่กลุ่มอีกแล้วมือนี่ดำแดงเด้
แล้ว
เจ้าว่า เจ้าว่าเขาจะเอาสุดที่อย่างไม่ข่อยใส่
ผู้ใดเป็นคอสตูมให้เจ้าแล้วนี่
บอ
อัน เล่งไว้มือไหนพี่บ่อยบ่ขาวกระดำเรามือนี่
อ่า อ่าฮะ
เล่งไว้สีงานแล้ว บ่ท่านได้เข้ากันจักเทียอยู่
มันมีหมองดำอยู่ดอก
มันมีอยู่มัน
เออ
เอ้าผมมีแดงมาอยู่นะ
อะไร
อะไรอ่ะ
กางเกงในดูไหม
โอ้ไม่เป็นไร
เอาไว้เถอะ
มาด้านขวามือมั่งฝั่งนี้หาสาระไม่ได้เลย น้องเวฟนภพลค่ะ
เอาสวัสดีครับ
อายุสิบเก้าปีนะครับ
อ่ายี่สิบแล้ว
พ่อ ยี่สิบแล้ว
อายุยี่สิบปีจากอำเภอลำปลายมาศนะฮะ
นะคะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานมอบไปกับ
ครับ
ใช่ครับ
ทุกๆท่านกันแล้วกันค่ะขอให้มีความสุขมากๆกับคอนเสิร์ต เอ บี
ส่งมอบความสุขในช่วงนี้
พิเศษสำหรับนักล่าฝันนะครับ วันนี้ขอให้มีความสุขมากมาย ขอบคุณ Big Apple ที่ให้โอกาสบอยแอนครับผม ทนรอพี่บางจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจ คนมีเมีย ผู้จอบลอยสีลงบาน
นั่น
รอบ่นานเด้อน้อง เมียบอกเคยเผลอ เจอกันไหม คำเอ ถึงของอายบ่ใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย
ไง
แม่นดังกันดีน้อง คนงาม เห็นใจคนไม่มีเปรียบปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเพราะห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่เคยกลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบักเคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาไปบางทางน้องยังเอาคอยหน้าเจ้าหูกันแค่สองคนห่างกันมานั้นรุ่นบอกมีรอยราวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจซบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราบางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราเราเมื่ออื่นใส่เจ้าจะเนี่ยไอ้เมื่อทางบ่นามใจพี่สับกินรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเรื่องบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ